แต่ว่าสวมตัวครับแต่ว่าสวมตัวดิ
ได้กันแล้วบ่ยายเจี๊ยบสวัสดีครับ
ยังยังครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยังยังยัง
ได้กันแล้วบ่
ยังครับ
อันไหนขาย
ว่าเสาหกคูณ
ฮะ
สองหมื่นหก
คู่ใดตัวแดงนี่
เออตัวแดงกับตัวด่างครับ
กับตัวด่างนั่น
ครับ
กับ
เสาหก
อีดอกนี่บ่
บ่ได้ครับมัน
เศร้าหกพี่น้องมึงดู แยกได้ใส่เจี๊ยบ
ตัวสิบสองห้าร้อยไล่รวดฮะ
แยกได้ครับ
แยกบ่บักเทือกกับสิบสามครับ
บักเทือกสิบสาม
อีแม่กับสิบสามเหมือนกัน
อีแม่สิบสาม
เรียกเอา
ต้องไปส่งตัวสิได้สิ
มานเลยได้ล่ะ
ม่านแล้วเพิ่นว่ามีลูกแล้วได้ล่ะพี่น้อง
มานครับมานมาน ครับมันแต่ว่าศูนย์ตัวนั่นแหละ
สมตัว
ว่า
งัวก็ งามอยู่ดอก บ่เลี้ยงอยู่ดอกครับ
เอาเสาหา ค่าค่าค่าหัวคุณนี่ลุกเดี๋ยวเสารถให้ขาเลือก
คู่คู่คู่นี่ห้องเท่าใดก่อนเจ็บ
ว่าห้องเสาหก
เสาหก
มองขายกับเสาหา
มองขายกับเสาห้า
บวกกันแล้วมันติดตัวละ
สิบสาม
แม่นอยู่
สิบสาม
บอกว่าจังซั่นเด้
กูบอกว่าเสาอิดบอก
ครูบอกว่ารอด
อืม
ให้สองพันเลย
ฝากเบอร์โทรไว้แน่เจ็บ
นะศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
เก้าสองห้าเก้า
เก้าสองห้าเก้าผู้ใหญ่เจี๊ยบด้วยครับเด้อบ้านอุ้มเมาครับ
สนใจโทรไปเลยครับ
สนใจโทรมาหาเพิ่นผู้ใหญ่เจี๊ยบครับ ขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่เจี๊ยบสวัสดีครับ ไปพี่น้องไปหาเบิ่ง ไปเรื่อยๆครับ โอ้กล้วยหน่อยกล้วยสีเหล้าเด้อพี่น้องนี่ก็ได้ นี่ก็ กล้วยสีเหล้ากล้วยก็บ่หลายปานใดดอกครับ งัวกล้วยก็ได้ โอ้เขาคือสิ่งคักครับนี่เบิ่งไปนำด้วยนี่เขาก็สิ่งคักเด้อครับ
บ่ได้มีลูกงัวสาวเปิดบังโลด
อ้ายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงได้กันแล้วบ่ครับนี่
อันนี้มันบ่แม่นงัวผมเด้อมันงัวลูกพี่นั่น
บ่ได้กันแล้วบ่ครับนี่
แต่ว่าเศร้าหาเพิ่นว่าจัน
เพิ่นว่าเท่าใดครับ
เพิ่นว่าเศร้าหาน่ะตาสาหมวกนั่น
บ่ เศร้าหา
ลูกพี่ก้องลูกพี่ก้องบอกเรามาลงบอกเรามาเข้าหนังจอใหญ่แน่ นั่นน่ะเฒ่าตะเว้าอยู่นั่นน่ะ
บ่เพิ่นห้องเศร้าหาว่าตินี่
กับเพิ่นฮ้องเศร้าหาแต่จักแม่นหรือบ่แม่นเด้อพ่อพ่อ
แม่นแม่นแม่น
เจ้าฮ้องเฮาได้นี่เจ้ามาลงคลิปให้เพิ่นแน่
พ่อสวัสดีครับ
เศร้าหาครับ
ห้องเศร้าหา
แม่ความผม
อืม เศร้าหานี่ราคาฮ้องบ่ครับ
ราคาฮ้อง
ราคาฮ้อง
มองขามองขา
มองขายดิครับบาท
มองขายสี่พันห้า
สี่
ว่าเป็นสองพัน
สองพัน
สองกิโล
ปัตตานี
โอ้ย
ไอ้เศร้าหนึ่งเพิ่นบ่ขาย
เศร้าหนึ่งบ่ขายบ่เศร้าหนึ่ง
มันขาดทุนเหลือขาดทุนหลายก็บ่ขายแล้วเนาะ
ขาดบ่พ่อ
แม่นบ่ขาดบ่
เศร้าหนึ่ง
แต่ไม่ขาดขายกูตื่น
อืมเบิ่งเขากำลังต่อรองกันอยู่ครับสิได้กันอยู่บ่
จ่อยเด้อมันจ่อย
เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้นะครับถ้าพี่น้องเขาอยากติดต่อมาครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
ศูนย์ห้าหกห้า
ศูนย์ห้าหกห้าห้อยยังพ่อ
ห้อยนู่
ห้อยนู่เนาะครับเนาะครับผมขอบคุณในไลน์ครับกิ่งกลางมาเด้อพี่น้องเด้อ
จะต้องเห็นรูปกว่าอี
<laughs> เห็นกับว่าเป็นหยังหรอกครับ ไปพี่น้องเลาะไปพี่กัน
ตัวใดครับ
อันนี้เสลื่อนนี่นะสักลาย
เราสิบสองห้าร้อยครับ
นี่ครับกำลังตัวร่องกัน ตัวได้สิบสองห้าร้อยครับ
ครับตัวนะครับ
สิบสองห้าร้อย
น้ำบ่
ครับไปสงครามมาถึงระเบิด
โอ้ไปสงครามมาถึงระเบิด
ระเบิดเนาะ
<laughs> ถึงสเก็ตระเบิดว่าสันพี่น้องมึงดูหุ่น
แต่ว่ามีแต่คนถาม
มีแต่คนถามบ่
เออเนื้อมันดี
ตัวนี้เด้สังครามของไผนี่
ตัวนี้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคันคู่นี่เด้ครับนี่
ตัวนี้ก็สิบสองห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสาวสามห้าร้อย
ต่อสามห้าร้อยอันนี้ราคาฮ้อง
ราคาฮ้อง
ครับต่อต่อรองได้
ได้
อืมแยกคู่ก็ได้
ตัวนี้ฮะ
ตัวนี้บ่ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่แยกนี่
หัวกลางครับแยกเพิ่นมาหมู่บ้าน
แม่นบ่
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หูหูดอก
แม่นบ่ครับกับพ่อเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องคันซื้อไปเลี้ยงก็ได้ครับ
เป็นงัวเนื้อหนังดี
เนื้อหนังดี
เก่ง
ครับ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยครับให้พี่ให้น้อง
เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดห้อยยังครับ
ของง่วหมอหนาม
หอความหมอน้ำเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ดีครับ